สวัสดีครับผมจะทำการนะครับสอนวิธีการนะครับ ตัวล้างสีนะครับผมและหน้าจอนะครับ หรือว่าวงจรดีเขาเกาซิ่งนั่นเองครับผม วิธีการวัดก็มีแบบนี้ครับผม คือขาทุกขานะครับจะจะต่อถึงกันหมดนะครับ เมื่อถึงเวลาหนึ่งประมาณห้าวินะครับ ตัวมันเองก็จะจะจะตัดไฟออกนะครับผม ทำให้การล้าง หน้าจอเนี่ย เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมใช้เวลาประมาณห้าวินาทีนะครับก็จะตัดวงจรออกครับ แต่วิธีการวัดคือทั้งสามขานะครับจะต่อถึงกันหมดครับเป็นศูนย์โอห์มนะครับผม เมื่อได้มีความร้อนเกิดขึ้นมันจะตัดวงจรออกนะครับ ทำให้ degaussing coil ที่บริเวณหน้าจอนะครับ เกิดสนามแม่เหล็กแล้วก็ ตัดออกแล้วก็สามารถล้างสีหน้าจอได้ครับผม วิธีการวัดนะครับก็มีแบบนี้นะครับผม วัดขึ้นมาครับขึ้นทุกขานะครับผม คือเวลามันร้อนนะครับมันจะมันจะตัดตัดไฟออกนะครับทำให้ degaussing coil นั้นหยุดการทำงานนะครับผม ประมาณห้าวิครับ ก็จะกลับสู่ภาวะปกติครับผม ครับตัวแบบสามขานะครับผม คือทุกทุกทุกวัดทุกขาน่าจะเป็นศูนย์โอห์มหมดนะครับผม ขึ้นครับขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้นทุกขาครับผมเวลาเวลามันร้อนมันจะจะตัดขามันออกครับนะครับตามวงจรนะครับผม นี่เป็นลักษณะนี้ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับผม